ขออนุญาตเสียบเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน เรามาดูกันต่อที่ Booth Motor Show สองพันยี่สิบเอ็ด Booth BMW นะครับ นี่ คันนี้แหละที่ผมรู้สึกว่า อื้อหือ มันน่าขับจริงๆ สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ M ด้วย เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับ เป็น X-Drive เป็นขับสี่ด้วย ส่วนตัวผมขับตัว สามสามศูนย์ อี อยู่ก็รู้สึกว่าชอบมากเลยนะ แต่อยากอารมณ์แบบ อื้อหือ ติดอย่างเดียวไอ้ สามสามศูนย์ อี ผมตอนมันมีไฟฟ้ามันก็ขับมันอยู่นะ แต่พอไฟฟ้ามันหมดมันก็รู้สึกว่า กำลังมัน drop ๆลงมาแต่อันเนี้ย ไม่ได้ไฮบริดนะครับ สามสี่ศูนย์ สามสี่ศูนย์ ไอ นี่คือแบบ มัน M แล้วอะเครื่องพื้นฐานนี่ใช้คำว่าใกล้เคียงอะตัวพวกตระกูล เอ็ม สาม เอ็ม สี่ เลยด้วยแต่โอเคอาจจะลดแรงม้าลงมาหน่อยแรงม้ารู้สึกจะสามร้อยกว่าตัว แต่จากที่ผมดูของเมืองนอกคือโอ้โหเขาบอกว่าเสียงมันและที่สำคัญคือ ขับมันไม่พอเสียงมันเร้ามากๆ เสียงมันเร้ามากๆ แล้วด้วยไซส์ซีรีส์สามที่ผมขับอยู่ที่ผมบอกนะครับ สามสามศูนย์ อี แล้วแบบชอบว่ะ ดูล้อโอ้โหแต่ล้อสวย ล้อสวยเว้ย เออล้อ บี เอ็ม นี่ผมว่าเขาล้อเดิมนี่แบบ ทำออกมาได้โคตรซิ่งอ่ะ เออ คาลิเปอร์สีน้ำเงินนะครับ เป็นโลโก้ M ด้วยเดี๋ยวดูล้อหน้า เบอร์อะไรวะเนี่ยยาง มองไม่เห็นเลย เดี๋ยวดูฝั่งนู้นดีกว่าฝั่งนี้เรามองไม่เห็นนะครับ ยาง สองสองห้าสี่สิบ สิบเก้านะครับขอบสิบเก้าหน้าสองสองห้าเองเมื่อกี้เอาดีสองเจ็ดห้าสามสิบ อย่างนี้น่าจะถ้าใช้ในกรุงเทพน่าจะสบายกว่านะเดี๋ยวดูหลังนะ ส่วนล้อหลัง สองห้าห้า สามห้าขอบสิบเก้านะครับเป็นขอบสิบเก้าเหมือนกัน แต่ยางหน้าหลังคนละเบอร์นะครับ ดูภายในหน่อย โอ้โหแต่ภายในผมว่า บี เอ็ม เขาก็ยังคงเป็นอารมณ์นี้นะยัง ตัว อี หกสี่ หกห้าศูนย์ ไอ ที่ผมขับอยู่เก็บไว้อยู่ไหมนะครับ ก็ยังเป็น feel ที่ยังมีกลิ่นอายความเป็น บี เอ็ม นะครับเป็นประมาณนี้เลยแต่พอด้วยยุคสมัยที่มันดู ล้ำสมัยขึ้นมันก็จะทำให้แบบเหมือนดู feel ที่มันแบบมันหล่อขึ้นนะ ข้างหลังก็โดยประมาณนะครับ ใช้งานจริงได้นะปกติผมนี่ตอนขับ สามสามศูนย์ อี อยู่ไม่ใช่ ตอนขับ สามสามศูนย์ เอ้ย ลิ้นลิ้นมันกันตอนที่ผมขับ สามสามศูนย์ อี เนี่ยก็ เวลาไปไหนผมก็คุณพ่อคุณแม่นั่งหลังได้สบายอยู่นะครับถือว่าใช้ได้แหละผมว่ารถ เคยใช้ไซส์ซีรีส์ห้าบอกผมมีปัญหาเรื่องที่จอดรถนะครับ จอดในคอนโดมันอึดอัดมากเลยลงยากนะครับ โอ้โหเดี๋ยวนี้ยุคใหม่ จอสีละ รอเลยเดี๋ยวขอดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่า ขอดูห้องเครื่องหน่อย ส่วนตัวเวลาผมดูรถเนี่ยผมไม่ค่อยดูดีไซน์ไม่ค่อยสนใจเลยเท่าไหร่เปิดห้องเครื่องดูก่อนว่า layout เขาจะเป็นยังไงนะครับเออ ฝากระโปรงเปิดเบาเปิดง่าย นี่ หกแถวเรียงนะครับหกแถวเรียง แล้วตัวนี้ ขับสี่ด้วยขับสี่ด้วย เห็นไหมที่ผมบอกอ่ะถ้าเกิดใครที่ดูจะตามมาจากคลิป Audi เมื่อกี้นะครับ สังเกตว่า บี เอ็ม เนี่ยนี่ขนาด หกเรียงนะหกเรียงเขาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเรียงยาวเลยนะเครื่องเขายังเนี่ยฐานล้ออยู่ตำแหน่งนี้นะเครื่องเขาจะวางอยู่ตำแหน่ง center ตรงกลางให้มันได้แบบ การกระจายน้ำหนักให้ได้แบบช่วงล่าง feel feeling สไตล์ บี เอ็ม นะครับแต่บอกว่ายังสงสัยอยู่ Audi นี่ วี หก แต่เครื่องวางซะหน้ามาเชียว แต่ก็พูดไม่ได้บอกตรงผมว่ายังไม่เคยขับเอาในตระกูลซีรีส์ Audi อยู่แต่ในตัว สามสามศูนย์ อี นี่คือแบบโอ้แต่อันนี้ผมว่าออกมาเยอะแล้วนะปกติ สามสามศูนย์ อี ที่ผมขับอยู่เครื่องคือขยับเข้าไปข้างในแล้ว แล้ว feeling หน้าคือแบบ feel ดีมากๆวิ่งต่างจังหวัดนี่แบบ แม่คิดแล้วอยากขับรถเลย <laughs> โอ้แล้วหกแถวเรียงนะครับ ฝาด้านบนฝายังใหญ่อะ ฝายังใหญ่เลยนะครับ M Performance M Performance นะครับ แต่ห้องเครื่องผมว่าเปิดมาก็เป็นสไตล์ดู อารมณ์คล้ายๆกับ สามสามศูนย์ อี เลยนะแต่อันนั้นจะดูแบบเครื่องเล็กกว่าหน่อย กระจังหน้าก็จะเอ้ยเป็นรูตันเหรอวะ เออตันจริงๆด้วยแล้วระบายเขาระบายหม้อน้ำด้านล่างเดียวอ่ะ แต่ก่อนบริเวณด้านหน้าโดยปกติรถ บี เอ็ม ตัวนี้ก็ bmw ก็คือ จะปล่อยให้ลมมันเข้าออกได้นะเออแต่ยุคใหม่เดี๋ยวนี้มันเป็นตันๆแล้ว นี่ราคานะครับ เร้าใจนะประกอบไทยสามเก้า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  สี่แสนทอนไอ้สี่ล้านทอนพันนะครับ สี่ล้านทอนพันแต่ผมชอบนะเสียงคือแบบ feel หกเรียงอะ feel หกเรียงและเครื่องบล็อกนี้มันอยู่ในตัว Supra ตัวใหม่ แซด โฟร์ ตัวใหม่ แซด โฟร์ ตัวที่เป็นสี่เอตัวเครื่องสี่ตัวนี้นะเครื่องสามพันหกเรียงนะเออไฟฟ้าด้วยเว้ย ด้านหลังก็ใหญ่สไตล์ซีรีส์สามนะครับ เท่าใกล้เคียงกับไซส์ก็มันก็ไซส์ซีรีส์สามปกตินะครับแต่ชอบตรง มีความเปิดปิดง่ายเปิดปิดง่าย เห็นแล้วก็ชอบอ่ะ เอาจริงผมลังเลนะ <laughs> นี่พูดเหมือนเดี๋ยวกำลังคิดอยู่นะครับ บี เอ็ม นี่ผมก็ชอบคือด้วยความที่คือผมใช้รถประจำที่ผมใช้อยู่คืออย่างที่บอก สามสามศูนย์ อี ส่วนตัวถ้าเป็นรถยนต์เนี่ยผมชอบ บี เอ็ม มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะชอบความที่มันมี บี เอส ไอ มีหลายๆอย่าง แต่ตอนนี้อยากได้รถแวนนะทำไมเขาเมืองนอกเขายังมีเลยนะตัว เอ็ม สามสี่ศูนย์ ไอ ที่เป็นวากอนนะครับเป็น estate แต่เมืองไทยด้วยความที่ผมว่านี่เขาเพิ่งเปิดตัวแหละเดี๋ยวรอดูอนาคตอาจจะมี แต่เดี๋ยวดูอาจจะเสร็จ Audi ก่อนหรือเปล่า <laughs> ผมนี่คันมาก ไอ โฟร์ อะไอ้คันนี้แหละราคาห่างกันสองล้านนะครับ เราไปดูดูนี่หน่อยดีกว่า นี่คันที่แบบว่า อยากดูมากๆ ผมไปดูคลิปเมืองนอกนะครับเนี่ย ช่วง สองสาม วันนี้ดูอยู่สองคัน เอ้ยดูอยู่สามคันนะครับ ก็คือตัว เอ็ม สาม m4 เอ้ยมันนับสี่แล้วใช่ไหม <laughs> กับ สามสี่ศูนย์ ไอ แล้วก็ ไอ โฟร์ นะครับ โอ้โห m4 สีนี้มันเจ็บโดนใจจริงๆ รู้สึกจะไม่ถึงสิบล้านนะครับ ประมาณ เก้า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  <laughs> แม่หล่อว่ะ หลายคนบอกว่ารู้สึกว่าดีไซน์ของตัวซีรีส์สามที่เป็นตัว จี ยี่สิบ จะไอ้นี่กว่า แต่ผมดูตั้งแต่ในรูปแล้วผมว่า M เป็น feel เนี่ยมันก็ดูดูแยกออกไปเลยนะว่าเป็น M แล้วมันได้ความแบบ M อะ เอ็ม โฟร์ นะครับ หรือ เอ็ม สาม นี่หน้าตาอย่างนี้ก็มีความหล่ออย่างนี้เหมือนกัน จะเห็นเครื่องยนต์นะครับ แต่มีคนดูอยู่มาเราเดินดูโดยรอบก่อนแล้วกัน โอ้โห แต่ชอบความสีที่แบบ ไม่รู้ในกล้องจะจับได้งี้หรือเปล่านะ แต่สีคือแบบ เหลืองก็ไม่เหลืองเขียวก็ไม่เขียวนะครับ แต่หล่อมากขอดูล้อหน่อยล้อนะครับ ร้อยเจ็ดสองเจ็ดห้าสามห้าขอบสิบเก้าเฮ้ยทำไมมันดูใหญ่จังวะ ผมมีความรู้สึกว่าเมื่อกี้เทียบกับ ไอ โฟร์ ไอ โฟร์ ขอบยี่สิบยังดูเล็กกว่านี้นะ แต่นี่ซีรีส์สามห้าด้วย อาจจะเป็นเพราะยางหรือว่าแต่ดูแม็กใหญ่มากเลยคาลิเปอร์แดงเบลเลอร์เลย ขอบสิบเก้านะครับ ในส่วนของล้อหลัง ล้อหลัง ล้อหลัง หลังไม่เห็นเบอร์ว่ะเดี๋ยวล้อหลังสองแปดห้าหรือสองแปดศูนย์ไม่รู้ผมมองไม่เห็นมุมสีขาวนะครับสามสิบขอบสิบเก้านะครับเฮ้ยแต่ล้อมันดูใหญ่ดูเต็มดีอะผมว่าล้อมันดูสวยล้อ บี เอ็ม ออกแบบสวยมากเลยดูด้านท้ายนะ โอ้โห มี ducktail ด้วยทำเป็นเล่นไปนี่นะ The เอ็ม โฟร์ แต่ผมตอนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่กับรถคูเป้แล้ว ถ้าเป็น เอ็ม สาม มาแบบสี่ประตูแบบทรงหน้าตาเงี้ยผมจะกรี๊สกว่า <laughs> อันนี้ความความชอบส่วนบุคคลนะครับ ขอดูท่อด้านหลังหน่อย โอ้โห แต่เสียง M ผมว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละ M โดยเฉพาะพวกซีรีส์ M ในยุคของโหเครื่อง เอ็น เอ ที่มันเครื่อง วี แปด วี สิบ นะ E ผมยังอยากเอา M เอ้ยอยากอยาก อี หกสี่ ผมยังอยากเอา M มาลงเลยโอ้เสียง V เสียง วี สิบ เนี่ยแบบมันคือเสียงซูเปอร์คาร์เลยแต่โอเคอันนี้มันยุคใหม่ด้วยความที่หกเรียงเทอร์โบแล้วแหละแต่เสียงเขาก็ยังคงดุนะ ผมว่าส่วนตัวผมว่าเสียงมันโหด เป็นเสียงหกเรียงที่โหดกว่าพวกตระกูลเครื่อง V อีกหล่อดีจริงๆ อยากอยู่ด้านในนะครับ แต่พอดีด้านในเขาถ่ายกันอยู่ ขออนุญาตเสียบเข้าไปดูหน่อยแล้วกัน ขอดูภายในนะครับโอ้โหเบาะแม่งหล่อว่ะ โอ้โหหล่อเบาะคาร์บอนด้วยเบาะหล่อมากเอาจริง โอ้โหเบาะโคตรหล่ออ่ะ เฮ้ย <laughs> แล้วดูเขาถ่ายรูปอยู่ให้เขาถ่ายก่อนแล้วกัน เขาถ่ายรูปอยู่นะครับเบาะโคตรหล่ออ่ะ แล้วเบาะภายในสีน้ำเงินแบบ อือหือ เบาะหล่อมากเบาะหล่อมาก เดี๋ยวรอเขาถ่ายรูปเสร็จแล้วเดี๋ยว ขอเข้าไปดูด้านในเปิดฝาฝาเครื่องดูหน่อยแล้วกัน โอ้ดู ไฟท้ายหล่อว่ะ เห็นแล้วกิเลสเกิด โอ้โหแต่ชอบเบาะว่ะเอาจริง เบาะโคตรหล่อ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยก็สไตล์ บี เอ็ม นะครับปกติไฟหน้าไอ้ตัวแดชบอร์ด เรือนไมล์ก็เป็นสีละ ตรงกลางก็ยังคงมีความเป็นสไตล์ของ บี เอ็ม นะครับขอเปิด ฝาเครื่องดูหน่อยแล้วกัน สิบล้านทอนพันนะครับ โอ้โหดู มีความเป็นค้ำ ค้ำแล้วค้ำอีกนะครับมีการค้ำโชคระหว่างนี้ฝั่งซ้ายไปฝั่งนู้นค้ำมาด้านหน้าดิ ค้ำเยอะจริงๆ อันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์หกสูบเรียงเหมือนเดิมนะครับ แต่สังเกตว่า เห็นฝากรองอากาศสองอัน ไม่ twin turbo หรือเปล่าช่วยเดี๋ยว gimbal เห็นรถสวยแล้วถึงก็เอียงเลย มีความแบบ บึกมากบึกมากนะครับ นี่เห็นนะสไตล์ บี เอ็ม อย่างที่ผมบอกเห็นไหม เขาก็ยังคงอมนะเครื่องยนต์วางอยู่ center ของตัวฐานฐานแกนโช้คเลยนะ แต่อย่างเมื่อกี้ผมดู feel เห็นไหม ซุ้มโช้คของ m4 ยังอยู่แถวนี้นะ อาร์ เอส โฟร์ เมื่อกี้หลบเข้าไปข้างในเลยแต่ อาร์ เอส โฟร์ เครื่องยนต์เขาจะขยับหน้ามาก็จะเป็น น่าจะคนละ feel กันคนละ feel กัน สวยว่ะ แต่ชอบชอบความเขียวของ m4 จริงๆ ไม่กล้าปิดแรง ส่วนด้านหลังก็สไตล์รถคูเป้นะครับ เดี๋ยวขอดูช่วงท้ายหน่อย เฮ้ยโอ้ราคาคาร์บอนด้วยเว้ย เพิ่งเห็น โอ้โห ดูหลังคาแล้วก่อน หลังคาคาร์บอนนะครับ หล่อหล่อหล่อ สิบล้านทอนพันเท่านั้น ส่วนท้ายก็ คล้ายๆอารมณ์กับพวกคล้ายๆกับพวก เอ็ม สาม ซีรีส์นะครับก็ ก็ถือว่าเยอะใหญ่อยู่นะแล้วก็ที่สำคัญคือเบาะเขาสามารถ พับได้นะครับพับลงไปก็เก็บของยาวได้แต่ส่วนตัวผมก็ยัง เดี๋ยว รถคูเป้ไอ้ตัวนี้ไฟฟ้าหรือเปล่าอ๋อแต่ฝาไม่ไฟฟ้านะครับ ถ้า สามสี่ศูนย์จะเป็นเบาะไฟฟ้าไอ้ไม่ใช่เป็นตัวฝาปิดไฟฟ้า เอ็ม โฟร์ ไม่ไฟฟ้านะครับ ไล่เบาไล่เบามอเตอร์มันหนักนะครับ โอ้โหสวยว่ะ โอเค จบกับบูธ บี เอ็ม ในนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวมีอีกหลายบูธให้ไปถ่ายนะครับ และไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ